เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ที่บอลกับเกมผีปอบโตเกียวนะครับวันนี้วันที่ 31 นะครับวันสุดท้ายของเดือนแล้วนะครับทางเกมปลดระบบคานิวาลมาให้เล่นแล้วนะครับผมก็ปลดตั้งแต่วันที่ 31 เดือน 5 ถึงวันที่ 16 เดือน 6 นะครับผมก็มีเวลาเล่น 16 วันนะครับคือผมเข้ามาลองเล่นแล้วมีของแจกเยอะมากนะครับผมทั้งเพชรเอยแต้มเหรียญแล้วก็เงินกุญแจอะไรเพียบเลยนะครับมีคำเผชิญหน้า Arena Carnival ทะลวงภูมิภาคเริ่มเดินทางเนี่ยได้ของเยอะมากนะครับผมในแต่ละอย่างนะครับแต่ว่าเริ่มเดินทางก็คือมันสามารถเข้ามาสุ่มกาชาในนี้ได้นะครับซึ่งใช้ 6,000 เพชรแต่ว่ามีตั๋วให้อยู่นะครับแต่ได้มาใบเดียวเองนะครับจำไม่ได้แล้วได้มาจากไหนแล้วก็จะมีร้านค้าคานิวัลนะครับผมเราสามารถนำเหรียญตรงนี้มาแลกได้ถ้าจะแลกแนะนำให้แลกอันนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันใช้แค่ 2,000 นะครับคือเหรียญนี้หาไม่ยากหรอกนะครับผมแต่ว่าผมดันกดใช้กับตรงนี้ไปแล้วนะครับเรากดอัพแต้มสามารถอัพเวลได้นะครับผมมันจะอัพเวลเฉพาะในโหมดนี้นะครับแล้วเราก็สามารถปลดทีมอีกทีมหนึ่งได้นะครับเราก็เอามาอัพเวลซึ่งใช้แต้มเยอะมากนะครับก็มาลองอัพเวลกันดูเนาะนะครับถ้าใครสู้ไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีภารกิจคานิวัลด้วยนะครับนี่มีแต้มแจกนะครับมีเพชรแจกมีของแจกคือตอนนี้ผมต้องการเพชรมาส่งตู้ยูตะมากนะครับตู้ยูตะตอนนี้เหลือกี่วันวะอีก 9 วันนะครับผมหวังว่าจะถึงการันตีเนาะนะครับจะไม่พลาดเหมือนตู้จูโซรอบที่แล้วเพราะว่าอีก 20 รอบการันตีแต่ลืมดูเวลาว่าตู้มันหมดเวลาไหนเรียบร้อยเลยอดการันตียูตะผมจะไม่พลาดนะครับอีกแค่ 50 รอบก็จะได้การันตีแล้วตอนนี้ผมได้มา 2 ตัวแล้วนะครับสำหรับยูตะก็คือปลด 1 ดาวนะครับก็คำเผชิญหน้าตรงนี้เราจัดทีมได้ 3 ทีมหรือเปล่าวะอ่ะ3ทีมนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเวล178นะครับมันเป็นผลจากการที่เราอัพจากตรงเมื่อกี้มาในส่วนนี้ผมจะยังไม่เล่นนะครับเพราะว่าขี้เกียจเชิญทีมคือมันต้องเชิญทีมแบบเนี่ยคนที่มัน on อยู่เนี่ยอันต่อไปก็คือ Arena Carnival นะครับผมอันเนี้ยเราก็ไต่อันดับเหมือนระบบ Arena ทั่วไปนะครับแต่ว่าเราสามารถจัดทีมได้ 3 ทีมนะครับคืออย่างที่เคยบอกไปเกมเนี้ย ตัวละครที่ได้มาไม่เสียเปล่านะครับได้ใช้หลายตัวนะครับผมจัดทีมลงได้ทั้งหมด 15 คนสำหรับโหมดนี้การกดต่อสู้แบบย่อตรงนี้นะครับมันจะไม่ต้องเข้าไปสู้แบบปกตินะครับมันก็จะสู้หน้านี้ให้เลยเนาะนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปนะครับผมก็ดูพลังให้ดีนะครับเดี๋ยวเราจะแพ้เอาเนาะนะครับก็ผมเล่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อยู่อันดับที่237นะครับก็รอวันได้เพชรอยู่ <laughs> ต้องการเพชรมากแล้วก็ทะลวงภูมิภาคอันนี้เด็ดสุดนะครับผมแจกเพชรก็เยอะพอสมควรนะครับมีเพชรมีเหรียญมีกุญแจมีเงินให้ด้วยเนาะนะครับผมผ่านมา2ด่านแล้วนะครับก็ด่าน2ก็เริ่มยากและด่าน3มีเอฟเฟกต์ใหม่เพิ่มขึ้นมาคือโทสะนะครับผมพอด่าน6ก็จะมีเอฟเฟกต์ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับโหมดอื่นเนี่ยไม่เท่าไหร่นะผมสนใจโหมดนี้มากกว่าเนาะนะครับ เราสามารถกดแบบรวมทีมที่เราแบบอยากจะตบได้แต่ว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะนะครับผมลองแล้วเอาลูกกระจอกมาก่อนละกันเดี๋ยวผมจะเล่นอันนี้ให้ดูก่อนเนาะนะครับ เรายังไม่ต้องไปดวลกับพวก ไอตัวปีศาจบอสทั้งหลายเนาะ <laughs> เรากำจัดลูกกระจอกก่อนมีตัวไหนแพ้ไหมอยากกำจัดตัวนี้ก่อนอ่ะ จึ๊บ อ่ะแบบนี้แล้วกัน นะครับ
匂い変わってる。
น่าจะไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่บอสบางอยู่บางอยู่ บางอยู่
匂い変わってる。
อัพเวล skill แจ่มเลยครับผมเนี่ยยูตะเนี่ยอย่างที่บอกไปมีติดไว้ตัวเดียวก็เพียงพอแล้วแต่ว่าถ้าใครอยากจะปลดความสามารถจากการปลดดาวเพิ่มอันนี้แล้วแต่นะครับคือตัวละครทุกตัวถ้าปลดดาวก็ได้ความสามารถเพิ่มอยู่แล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะปลดก็ปลดเลยโอเค skill เวล3นะครับ แล้วก็อันนี้นี่ ตีหมูรัวๆบอกเลยว่าปิดเกมได้สบายๆนะสำหรับการมีจูโซอยู่ เรียบร้อยยังไม่หมดนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย buff อะไรขึ้นเต็มหัวโอเคเราจะ ใช้ใครตีดีวะอ่ะ คาเนกิแล้วกัน อ่ะ แล้วเราก็จะ อัพการ์ดด้วย
次は
อัพการ์ดไอ้ที่เรายังไม่ได้ใช้เนาะนะครับ
次は僕の
สืบ
匂い変わってるね。
มันไม่ตายไปเนี่ย
手応えないな。
โอ้ยนิดเดียวเอง อุตส่าห์หวังว่าสถานะไล่ล่าจะทำงานแต่แบบมันไม่ตาย <laughs> ไม่เป็นไรรอบหน้าเราก็จบเกมได้แล้วนะครับ คือจำไม่ได้ว่าถ้าชนะแล้วเลือดมันจะกลับมาเต็มหรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้นะครับไม่เป็นไรเราชนะอยู่แล้วไปเลยชิวๆตีอย่างเดียวไปเลย บับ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  การมีจูโซอยู่มันก็จะดีแบบนี้แหละบับบับ แล้วก็ไปอีก ไปอีกบับบับโอเค ไปต่อนะครับเราจะเอาลูกกระจอกให้หมดก่อนเด้อ เก็บลูกกระจอกให้หมดก่อนบอสไว้ค่อยว่ากัน เอาจูโซมาด้วยเลยแล้วกันนะครับไปดีเนาะเกมนี้มีอะไรทำเยอะมีของแจกเยอะมีโอ้เยอะนะครับคือมีอะไรทำเยอะจริงๆเนาะเกมนี้ไม่รู้จะแบบ ไม่จะพูดยังไงคือมันมีอะไรทำเยอะจริงอ่ะท่านผู้ชม
匂い変わってるね。
นะครับ ตัวละครที่ได้มาก็แบบไม่ได้ปล่อยดองเน่าๆ ในดี มันก็ได้ใช้อ่ะ <laughs> ดีอะผมโคตรชอบเลย เสียดายอ่ะที่แบบเอฟเฟกต์การโจมตีอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบดูสวยอะไรมากมายแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะครับ บับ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 ถ้าแบบมี cutscene อลังการซะหน่อยนะมันจะแบบดีมากเลยแต่แบบไม่เป็นไรนะครับ แค่นี้ก็พึงพอใจต่อการเล่นเกมละ นะครับสายฟรีก็เล่นได้นะท่านผู้ชมพูดไปยังวะ <laughs> สายฟรีก็เล่นได้เกมเนี้ย โอเคจึ๊บ จึ๊บ อัพไป แล้วก็กดอันนี้เลย
匂い変わってるね。
คิดว่าตายไหม อาจจะไม่ได้กดเล็งตัวบางๆไม่เป็นไรไล่ล่าทำงานดิ ไล่ล่า โอ้ยมันบัฟก่อนบัฟก่อนมันบัฟก่อน ไล่ล่า เอ้าเอฟเฟกต์ยังไม่ทำงานเหรอ เราก็ไม่ได้อ่านด้วยเอานึกว่าแค่ตายแล้วแบบได้ตีต่อคิดไว้แค่เนี้ย <laughs> ไม่ได้อ่านทั้งหมดไม่เป็นไรยังไงก็ชนะอยู่แล้ว อึบ อึบ ไปก่อนเลยจูโซอีกฝั่งอัพการแล้วก็ฟาบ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 อันนี้ไล่ล่ามาแน่นอนบับบับเรียบร้อยโอเค
匂い変わってるね。
น่าจะเหลือแค่แก๊งบอสแล้วปะวะแก๊งบอสนี่แหละตัวปัญหานะครับคือ ผมลองตีพวกบอสก่อนแหละแล้วมันไม่รอดนะครับเหลือบอส3ตัวเฮ้ยเห็นอะไรม่วง หรือหมดแล้ววะเอาใครก่อนดีเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกัน มามึงคนเดียวก่อนเลยเจอทีเดียว3ตัวไม่ไหวว่ะบอสอ่ะเอ้ยมันมีติดวิกอยู่โอเค อัพเลยไป ไป นี่เน้นเน้น
匂い変わってるね。
เน้นเลยสับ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 ตัวเดียวชิวๆ ไม่ต้องเหมา เรียบร้อยติดวีคโอ้โหตัวเดียวชิวจัดเลยลุงกี้ไม่เอาไปหมู่ตั้งแต่แรกหรอก <laughs> แม่งเอาไป3ตัวผมลงบอส3ตัวแล้วแม่งไม่ผ่านไง <laughs> ห้าวไงห้าวไงห้าวไม่รู้เรื่องไง หรือว่าไอ้บอสตัวนี้มันไม่ยากวะ เรียบร้อย ลองของไหมเหลือแค่2ตัวเองอะ <laughs> ลองของว่ะท่านผู้ชมไปเอาบอส3ตัวกับลูกกระจอกตัวหนึ่งแม่งแบบสู้ไม่ได้มา บอสที่เราต้องตบเอาใครก่อนดีโอ้ย เอ้ามันเป็นธาตุสีม่วงคืออะไรอ่ะ อ๋อธาตุม่วงธาตุม่วงคืออะไรวะ เอ้ยมันไม่แพ้มันไม่โดนวีงั้นเอาไอ้ตัวที่มันโดนวีก่อนละกันไป มึงก่อนเลยพ่อหนุ่ม
匂い変わってるね。
อัพการ์ดจ้า ฟัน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 เอ้ย แต่มันโดนอยู่ เฮ้ยหรือว่ามันโดนหมดวะไม่แน่ใจ ไม่รู้แต่ว่า คานิกิไปก่อน
手応えないな。
แล้วก็ต่อยไปหนึ่งที โอ้ โดนสวนมา โอ้โอ้โอ้ย เอ้ยเอ้ยแม่งซัดทุกคนเลยแต่ว่าเบาๆอยู่
食ってみろよ。
เอ้ย มันกลับมาตีได้ไงวะ ไม้เป็นไรโอ้โห ท่านผู้ชม ยูตะติดมึน ติดวีคโอเคไม่เป็นไร เราก็จะซัดมันเลยละกันแบบไม่สน แล้วไม่แคร์ ตายแน่นอน อย่างรอดอีกเหรอ ไล่ล่าไล่ล่า จิ้ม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 เรียบร้อยโห โอ้โหรู้งี้กดทีละตัว2ตัวดีกว่าเนาะนะครับไม่น่าแบบห้าวเลยแต่ไม่แน่ใจว่าถ้ากดแบบหลายๆตัวของที่ได้มันจะต่างกันไหมเพราะว่า ตอนแรกก็กดหลายตัวมันก็ลืมไงหมดยังเนี่ย หมดแล้วมั้งเฮ้ยนี่ไงก็ว่าอยู่ ต้องดูให้ดีนะ หมดยังเนี่ย เหลืออยู่ต่างคนเดียวอ้าวกำโอ้ตัวบัฟแค่ตัวเดียว
変わってるね。
มันจะเอาอะไรมาสู้ผม จริงเป้า ไป เคลียร์จบเกมครับ
変わってるね。
บัฟแล้วก็ฟาดเอ้ย ฮะ ไม่โดน
匂い。
โอเค เหวอเลยเหวอเลยตีไม่โดนเหวอเลย <laughs> เรียบร้อยเรตติ้ง S นะครับเพชร500เหรียญ300นะครับแล้วก็ กุญแจแล้วเงินนะ ไม่รู้ด่านถัดไปก็ได้ของเหมือนกันเนาะนะครับก็อย่าลืมมาเล่นกันนะจ๊ะแล้วก็มีรางวัลรายสัปดาห์ด้วยนะครับมีทีมแนะนำด้วยนี่ทีมที่เราใช้นะครับแล้วก็ทีมที่เขาแนะนำก็จะประมาณนี้ซึ่งเราไม่มีอาริมะไม่มีน้องคนนี้แล้วก็มีไอ้ตะลงคนนี้ด้วยนะครับผมเราไปสายฟรีเราก็เล่นเท่าที่เรามีเนาะนะครับ ร้านผมรอแลกอันนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ก่อนจบคลิปนะครับอ่ะมีตั๋วใบเดียวก็ไปแล้วกันช่างแม่งมันโอ้โหมืดตึบมืดตึบ <laughs> โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยเกมนี้แจกของเยอะจริงๆนะครับมีอะไรให้เราทำค่อนข้างเยอะแบบเยอะแบบเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นสู้ๆสำหรับสายฟรีนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับไปแล้วบ๊ายบายกดไลค์ด้วยนะครับ